ปลากดใหญ่นะครับพี่น้องครับ เขาเอิ้นปลากดคั่งบ่ครับนี่
บ่ครับปลากดธรรมชาติ
บ่แต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่แห้งปลากดตัวนี้ อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ อืมลากขึ้นมาแล้วมาเบิ่ง ปลานิลปลานิล อืม
มันใหญ่ว่าท่านกันเนาะ โอ้มีลูกน้องคอยปลดฉีกไว้แล้ว
บ่ได้เอาเปรียบเด้อข้างฟัง
โอ้ถือทีละสี่ห้าตัวเลยพี่น้อง ปลานิล
บ่ได้เอาเปรียบเด้อบ่ได้เอาเปรียบเด้อ
ดูปลาใหญ่ ดูดูได้หลายตัวอยู่
โอ้ปลา
โอ้ปลาตะเพียนใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยมันถึกไม้แต่บ่ถึกไม้ถึกหลายเนี่ยน่ะ
อืม
เออพูดน่ะ
โพูน
ขนาดถึกไม้
โอ้
ถ้าบ่ถึกไม้นี่หลาย
อืมโอ้ คักคักคัก นี่ขนาดถือกลางใหม่เนาะ
เออขนาดนี้ไม้ด้วยน่ะ
โคกแล้วว่าปลาใหญ่บ่โคก
ตะเพียนใหญ่ โอ้แน่นอนแน่นอนหมานหมาน
ปลาไอ้ปลาหยังปลา
อืมปลานิล อืม
ได้แล้ว
โอ้หมานหมาน อืม
เขาว่าคนอ้วนมันบ่ฮู้จักหนาว คนเขาเขาเว้าอีสานว่าคนอ้วน
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับบ้านกอกหวาน ตำบลโพธิ์ศรี
อย่างเรือเรือลงไป
อำเภอปรางค์กู่จังหวัด Sisaket ครับพี่น้องครับ หมานหมานกันทุกคนนะครับ พี่น้องครับ
ใจเย็นนะใจเย็นอย่าหันหลังไปทางนั้น
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ โอ้ถือหลายเลยเนาะครับเนาะตานี่เนาะ อืม โอ้ โอ้ได้หลายได้หลาย มีอยู่มีอยู่ถืออยู่คุณ
ทั้งใหม่ทั้งปลา
อืมทั้งไม้ทั้งปลาถือกัน
ทั้งบัว
จานเราชกน้ำตัวใดมันลุกตัวนั้นละไง
ตักมือขาด
กีบมัวเนาะไหว
ใหม่มันหลาย
เรือมันโจเขาเอ้ย
เหลือสองโตกับโลนึงก็เอาไปเถอะ ทอดอยู่สองโตโลนึง